ยันโสฬสมหามงคล ยันโสฬสมงคลนี้เป็นมหายันที่เกิดจาก การนำเอายันทั้ง3ชนิดมารวมกันไว้ โดยใช้ตัวเลขแทนความหมายมงคลต่างๆ โดยจะมี ยันจตุโร อยู่บริเวณตรงกลางยัน ถัดมาจะเป็นยันตรีนิสิงเหชั้นกลาง และชั้นนอกสุดจะเป็น ยันอริยสัจโสฬส ยันจตุโรที่อยู่ตรงกลางยันโสฬสเป็นการลงด้วยตัวเลขทั้งหมด9ตัว มีเลข4เลข9เลข2เลข3เลข5เลข7เลข8เลข1และเลข6ตามลำดับ ยันนี้เมื่อลงแล้วจะทำให้เกิดพุทธคุณ ทางด้านโชคลาภคุ้มภัยอันตรายทั้งปวง นิยมลงยันนี้สำหรับในการพิธีตั้งเสาเอก หรือศาลพระภูมิ นอกจากนี้แล้ว ยังใช้ในตำราที่กล่าวคู่กับยันตีนิสิงเห และยันอริยสัจโสฬส เช่น การลงเครื่องพิชัยสงคราม ในการลงอาวุธหอกดาบ ยามเข้ารบข้าศึก จะแคล้วคลาดทั้งปวง เขียนไว้ในสิ่งของขโมยจะลักไม่ได้เลย แช่น้ำกิน ปราศจากโรคภัย ถ้อยความอันตรายทั้งปวง เขียนใส่แผ่นเหล็กฝังในที่ปลวกชุมปลวกก็จะหนีไปสิ้น ในที่เลือดชุมเลือดก็จะหายไปหมด ฝังไว้ที่นานกก็มิลงกินข้าวเลย ฝังไว้ไร่นากันปูกันหนูทุกประการ ถ้าจะปลูกต้นไม้ให้มีผลงอกงามเขียนใส่แผ่นหินฝังรองไว้ ต้นไม้นั้นงอกงามแล เขียนใส่ผ้าปักไว้หลังคาเรือนไฟมิไหม้เรือนแล ลงปิดประตูหน้าต่างกันโจรแช่น้ำกินคลอดลูกง่ายแล ยันตรีนิสิงเหจะเป็นยันแถวที่สองนับจากด้านนอก เวลาลง จะลงเลข3เลข7เลข5ตามสูตร จนครบ จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อมีการลงเลขรวมกันได้10ก็จะคั่นด้วยเลข5เช่นเลข3เลข7เลข5 เสมอ พระยันต์นี้ใช้ลงผ้าหรือกระดาษปิดเสาเรือน หรือแขวนทิศทั้ง8เพื่อป้องกันพยันอันตราย ภูตผีปีศาจ ใช้ได้สารพัดแล หากนำยันนี้ลงคู่กับยันจตุโร ก็จะได้เป็นยันตรีนิสิงเหใหญ่ พุทธคุณ ก็เท่ากับว่าเอาพระยันทั้งสองนี้มารวมกัน พระยันที่สามยันอริยสัจโสรส โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า พระยันนี้ จะใช้ทำการลงเพื่อบรรจุอยู่ในพระมหาเจดีย์ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างเอาไว้ ภายหลังนักปราชญ์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย จึงผูกเป็นยันอริยสัจโสรสมงคลขึ้น พระยันนี้มีคุณานุภาพมากมาย ป้องกันบำบัดเสียซึ่งอุปัทวันตรายทั้งปวง ก่อให้เกิดลาภผลสการะมงคล คุ้มครองป้องกัน ให้ได้รับความสุขสวัสดีเป็นมหาวิเศษนักแล เป็นทางอยู่ยงคงกระพันชาตรีมหาอุดเป็นที่สุด และเป็นเมตตามหานิยมด้วย ทำให้เกิดโภคทรัพย์เงินทองตามแต่จะใช้เถิด ยันนี้ใช้ได้ทุกประการ เวลาหล่อพระพุทธรูปสักการะบูชา ควรลงพระยันนี้ใส่แผ่นทอง หลอมหล่อไปด้วย เพราะเป็นยอดมหายันที่ศักดิ์สิทธิ์นักแล จึงนับได้ว่า พระยันโสรสมงคล มีคุณานุภาพมากมาย ท่านใดมีไว้สักการะบูชา จะป้องกันพยันอันตรายทั้งปวง กันไฟกันฟ้า การโจรภัยกันภูตผีปีศาจ กันคุณผีคุณคนทุกชนิด หรือกันภัยทุกชนิดนั่นเอง เนื่องจากพระยันโสรสมงคลนี้เป็นยันมงคลอันสูงสุด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสละสมังคลันเจวะนวโลกุตระธัมมาจัตตาโรจะมหาทีปาปัญจพุทธา มหามุนีตรีปิฎกะธรรมขันธาชกามาวจระตถา ปัญจทัสสะภเวสัจจังทัสมังสีละเมวจะเตรัสสะทุตังคาจะปฏิหารัญจะทวาทัสสะเอกเมรุจะสุราอัฏฐะ ทเวจันทังสุริยังสคาสัตตะโพชฌังคาเจวะจุตทัสสะจักวัตติจะเอกาทัสสะ วิษณุราชาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม
พระคาถาที่ล้อมยันต์โสฬสมงคล จารโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ย้อยปุญญมีวัดอัมพวันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ท่านจารด้วยความวิริยะอุตสาหะและประกอบด้วยพระพุทธมนต์คาถา ที่ครอบคลุมทุกด้าน ด้วยกันทั้งหมด 12 บท อันมีพระคาถาต่างๆดังนี้ เดินเป็นทักษิณาวัตรเวียนขวา บทที่ 1 อายันตุโพนโตอิทธานะสีลาเนคขมะปัญญาสห วิริยะขันติสัจจาอธิฐานะ เมตุเปกขายุทธายะโวคันหทะสัพพะสัตรูปลายันติ บทที่ 2 อิสวาสุหิริโอตปะสัมปนาสุกะธัมมะสมาหิตาสันโต สัปปุริสาโลเกเทวธัมมาติวุจเร บทที่ 3 สัพเพเทวาปิสาเจวะอารวกาทโยปิจะขัดคัง ตารปัตตังทิสวาสัพเพยขาปรายันติ บทที่ 4 สักกสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณัสสะคทาวุธัง อารวกัสสะทุสาวุธัง ยมราชานยนาวุธัง อิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันติ บทที่ 5 พุทธังสัตตรัตนะมหาปาปการังสรณังคัจฉามิธัมมังสัตตรัตนะมหาปาปการังสรณังคัจฉามิ สังฆังสัตตรัตนะมหาปาปการังสรณังคัจฉามิ บทที่ 6 พุทธสิวังทังทังพุทธสิวังวังทัง พุทธสิสิวังทังพุทธ บทที่ 7 วิอิกติติวิอิกะกะติวิอิอิกะวิติ บทที่ 8 นะอะกะปิปิอะนะกะกะปิอะนะนะ กะปิอะ บทที่ 9 ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรัมมานะมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหัง บทที่ 10 ทูเสสัตเตปหาเสนโตทูรัฏฐานังปกาเสติทูรังนิพพานะมาคัมมะ ทูสหานังนะมามิหัง บทที่ 11 อิติปรมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจเตนะโม บทที่ 12 บทสุดท้าย อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวา ขมามิหังอรหัง
นอกจากยันต์โสฬสมงคลอันเป็นพระยันต์ที่มีพุทธานุภาพ ป้องกันภัยยันอันตราย และเป็นสิริมงคล อย่างถึงที่สุดแล้ว หลวงปู่ย้อยท่านได้ ลงพระยันต์พระคาถา เสกธูปก่อนจุด เพื่อให้อิทธิคุณเกิดทางด้านเมตตามหานิยม ให้คน มาซื้อง่ายขายคล่องนำลาภมาให้ ซึ่งอ่านพระคาถาได้ดังนี้ เดินม้าหมากรุกเวียนขวา เป็นยันตาราง 8 ช่องคูณ 8 ช่องเท่ากับ 64 ช่องตาราง ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านมักจะใช้คู่กับพระยันต์ หรือพระคาถา ภาวนาตอนปักธูปเพื่อให้กลิ่นธูปนั้น ไปดลจิตดลใจ ผู้ชายผู้หญิงหรือแม้แต่สมณะชีพราหมณ์พ่อค้าแม่ค้าให้มา ปฏิสันถานซื้อง่ายขายคล่องยังร้านของตน โดยพระคาถา เสกธูปก่อนจุดนั้นหลวงปู่ย้อยได้ผูกลงเดินกลม้าหมากรุกอ่านถอดได้ดังนี้ มะอะอุสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมามาอาคัจฉาหิมีจิตมารักกูทุกผู้ทุกคนอุอะมะเกลื่อนกล่นกันมาอะมะอุ บูชากูอย่าได้ขาดสัพพะปูชามหาลาภังพระวันตุเม และพระยันต์ที่สองหรือพระคาถา ภาวนา ท่องตอนปักธูปเพื่อให้กลิ่นธูปนั้นไปดลจิตดลใจ ผู้ชายผู้หญิงสมณะชีพราหมณ์พ่อค้าแม่ค้า หรือแม้แต่ผู้ที่มียศใหญ่ไฟสูงให้มาอย่างร้านของเรา เพื่อให้นำลาภมาให้หรือซื้อง่ายขายคล่อง ซึ่งหลวงปู่ย้อยท่านได้มีความอัจฉริยภาพรจนา จัดพระคาถาดังกล่าวทั้งหมดนี้ ลงในช่องตารางกว้าง 10 ช่องยาว 10 ช่องเท่ากับ 100 ช่องตารางเดินม้าหมากรุกเวียนขวา และมีกลการเดินที่ซับซ้อน มาก ซึ่งถอดพระคาถาได้ดังนี้ มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมา จิตตังวาปุพพังวากันทังวา ราชกุมารโรวา ราชกุมารีวา อัคคมเหสีวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา พรหมโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา เอหิเอหิปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นับได้ว่าภาพบานนี้ หลวงปู่ย้อยท่านตั้งใจลงอักขระเลขยันต์ทั้งหมด เพื่อให้เกิดอิทธิคุณทางด้านเมตตามหานิยม และให้ผู้คนนำลาภมาให้โดยเฉพาะ เหมาะสำหรับร้านค้า ห้างร้านพาณิชย์ ร้านพระเครื่อง หรือแม้แต่ผู้ที่จะทำการกิจการค้าขายในด้านต่างๆ เหมาะสำหรับการบูชาเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีพระยันต์สูงสุดอันมีพระยันต์โสฬสมหามงคล และพระคาถาพระยันต์เสกธูปก่อนจุดและภาวนาสำหรับในขณะที่มีการปักธูป ซึ่งปัจจุบันเจ้าของผู้ที่ครอบครองภาพบานนี้คือ คุณต่อเสาไห้ ประธานชมรมศิษย์หลวงปู่ย้อย ปุญญมี